สวัสดีจ้าฉันชื่อลำยองวันนี้ฉันจะตามหาไอวันเฉลิมฉันใช้ให้มันไปซื้อเหล้าแต่มันไม่กลับบ้านมืดค่ำแล้วก็ยังไม่กลับอย่างนี้ต้องงอโดนตีซะให้เข็ดแต่ก่อนอื่นฉันต้องถอนหญ้าโอริเริ่มมาฉันก็โดนเทพบุตรมองฉันเลยหรอจะเนี่ยอือหือใจเต้นตึกตักตักอย่างนี้ต้องเล่นตัววิ่งหนีเทพบุตรซะก่อนซดเหล้าให้เมาแล้ววิ่งจากไปแวบแวบอือหือตอนนี้ฉันเห็นสาวไหนก็ไม่รู้มาปั่นเครื่องฉันก็อยากช่วยร่วมแจมด้วยการต่อเครื่องปั่นไฟให้สำเร็จแต่ไม่ทันไรกูก็โดนมันมองอีกแล้วและใจกูก็เต้นตึกตักอีกครั้งต้องวิ่งหนีเทพบุตรสาก่อนแล้วก็มาปั่นไฟโอเคเครื่องเสร็จแล้วใจกูก็เต้นอีกโอ้โหเพื่อนฉันโดนจับนั่งเก้าอี้ วี ไอ พี เดฉันต้องไปช่วยเพื่อนของฉันไม่ให้เสียตังค่าเก้าอี้แต่ขอปั่นไฟซะก่อนโอเคเรามาช่วยแล้วละก็มาช่วยพ่อหนุ่มต่อเครื่องปั่นให้เสร็จแต่ไอคนที่ช่วยมันโดนจูงไปแล้วโอ้เสียใจจังขอโทรไปตามไอวันเฉลิมก่อนโอ้ยวันมันไม่รับสายอย่างนี้ต้องสั่งปืนไปยิงมันให้ไปเฝ้ากุฏิหลวงตาซะเลยไอเด็กนี่ใจก็เต้นตึกตักเทพบุตรก็ชอบฉันเสียเหลือเกินแต่ฉันก็ตามหาไอวันไม่เจอสักทีสงวัยมีไปนอนกุฏิหนวงตาอย่างนี้ต้องชงเหล้า